ทอฝันเรียนอะไรคะ
ออนไลน์
เรียนออนไลน์เหรอน้องเห็นที่ไหนคะลูก
ในโทรศัพท์
เหรอเขามีเป็นตารางอย่างเงี้ยเหรอคะลูกขาแล้ววาดอ๋อเอาเลยค่ะตามสบายเลยนะตื่นแต่เช้าก็จะมาเขียนแล้วค่ะ
ใช่
วาดตัวอะไรแล้วระบายสีเหรอคะลูกขา
ตื่นแต่เช้าไม่ได้มาเล่นโทรศัพท์นะ
ใช่ดีมากเขาไม่ให้เล่นหรอกค่ะลูกโทรศัพท์น่ะตื่นมาเพราะช่วงนี้เราไม่ได้เรียนซัมเมอร์เนาะ มันเกิดเพราะอะไรเป็นโรคอะไรคะ
โรคโควิด
เป็นโรคโควิด
มาอย่างเยอะแหละ
ค่ะมาอย่างเยอะแล้วเราไปออกไปไหนไม่ได้นะคะลูกเซเว่นก็ไปไม่ได้แต่แม่ยายก็ตุนขนมไว้ให้น้องเยอะแล้วนะคะ เยอะมากเลยแม่ยายซื้อขนมปังขนมเค้กขนมอะไรมาวางไว้ให้น้องเยอะเลย เอาเร็ว
นาบอลอดกินใช่ไหม
ๆฮะ
นาบอลอดกินใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ยายก็ซื้อมาให้ลูก
นาบอลก็อ้วน
ค่ะ
นาบอลก็อ้วน
ดูซิเดี๋ยวเขาทำตารางดู วาดอะไรก็ไม่รู้ระบายสีค่ะลูก วาดเลย
ไม่ใช่เราไปสี
ค่ะวาดตัวอะไรคะลูก
อันนี้มันคือหัวใจ
ค่ะลูก
ที่เราฝัน
ค่ะ หัวใจของใคร